สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันทั้งช่องสาธิตอีกเนาะครับเนาะ ยามแลงๆ พี่น้อง พาพี่น้องกินข้าวแลง ฮ้อนขนาดพี่น้อง มื้อนี้มีแกงเห็ดพี่น้อง แกงส้มล่ม แกงรวมๆ พี่น้อง แกงใส่ <laughs> ผักขี้เหล็กพร้อม ใส่เห็ดพร้อม ใส่หนังพร้อม ใส่ยะนางพี่น้อง เอ้า เป็นจั่งใดครับ ตำแจ่วบักม่วงพี่น้อง กินกับแกล้มผัก ผักนางเลิศ ผักกาด ผักหอมบัว ต้นหอม ครับ ทางนี้ก็ผักกระโดน เอ้า แซ่บๆ กันเลยพี่น้อง ใส่กับข้าวเหนียว ไปเลย
บอกเพิ่นเลยของหวานบ่มี บ่ได้
กะฝากแจ้งหน่อยพี่น้อง ก่อนสิเบิ่งคลิปกะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทั้งสองสาธิตครับผม เบิ่งพี่น้อง ตำบักม่วงฮ้อนๆ แซ่บๆ มันจั่งถืกกัน เห็ดบด ใส่หอมผักขี้เหล็ก ฮ้อนๆ ขมๆ ส้มลมพี่น้อง ใส่หนังกล้วย เขาเนี่ยไปยุบคุยเพื่อน ตำแจ่วบักม่วง เสียงดังจักหน่อยพี่น้อง อยู่หลังบ้าน อยู่หน้าบ้านเขา เป็นอย่างนี้ เสียงดังอาจจะมาถึง เสียงรถพร้อม เล็กน้อยนำ ขอโทษขออภัยพี่น้อง เด็กน้อยก็เล่นเล่น
ได้เลย
น้องเปรมกับข้าเล่น มา เล่นมึงดีเลย ผู้เออน้องเปรมมา มา ปักนั่งเลือดกัน
โป่งอีขิง
เอา
โป่งอีแพ้ว
มาเดี๋ยววะไป ไป
ไอ้ก็กูบ่ยาว
ไปไปส่งเฟรมมาไหนนะ
ฮะ มึง
เอาปาก
อีกหน่อยมาเรียนบางทีร่างบ้านพี่น้อง ฟักหลับปลาไปจักหนึ่งอ่ะป้องงงงง หมดไปตรงหน้าพี่น้องมื้อนี้อยู่หลังบ้าน ยังอาจจะดังแน่ ขอโทษขออภัยพี่น้อง ตำแจ่บกม่วง ม่วงใหญ่พี่น้อง ม่วงใหญ่บองเกษตรบ้านเฮา บ่สมเลยพี่น้องมัน เฮ้ย ตำเมืองบางไง เปรี้ยวหวาน สมเพาะดีพองามเลย เข้ากันขนาดพี่น้อง จะมาหอน แกงเห็ดบดพี่น้อง แกงสมลม แกงรวมแกงป่า เออข้าวฮ้อนพี่น้องแกงก็ฮ้อน เห็ดบด อ่อนๆพี่น้อง ข้าวฮ้อนพี่น้องแกงก็ฮ้อน ตำบักม่วง เผ็ดเพื่อน พอแล้วพอแล้ว ตอนเห็ดบดพี่น้อง โอ้ คัก โอ้ ตึงเผ็ดตึงฮ้อนพี่น้อง <coughs> ตำบักม่วง แจ่วบักม่วงเสร็จอูดอูด ตกตกตกเหงื่อ <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้อง ฝากบ่ได้มา แกงเห็ดบด ใส่ผักขี้เหล็ก ใส่ยะนาง ใส่หนังงัวพร้อม ใส่หัวหอม แกงส้มลมเลยพี่น้อง แซ่บ อธิบายบ่ถูกเลยพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อครับ <coughs> อันนี้แม่เฒ่าเพิ่นเฮ็ดให้กินครับ ผู้เฒ่า แม่เก่าเนาะพี่น้อง เพิ่นฮู้จักเฮ็ด วิธีเฮ็ดอาหาร แกงรวมๆกัน แซ่บไปอีกแบบพี่น้อง เอา ก็ประมาณนี้เนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ ฝากจักหน่อยพี่น้อง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องสาธิตนี่แหละครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็จั่งสิบ่พลาดคลิปต่อไปนำพี่น้อง รับชมเพื่อความบันเทิงพี่น้อง สบายสบายชิวๆ เอา สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องแค่นี้เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ